คันนี้ BMW 320d 2.0 F34 GT Luxury Sedan ปีนี้ 2019 จดปี 2020 คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2 ลิตร 4 สูบ กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แล้วก็จะมีระบบส่งเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด สายการออกแบบ BMW คันนี้จะเป็นความผสมผสานระหว่างความหรูหราแล้วก็ความ high sport ฟีเจอร์ภายในห้องโดยสารคันนี้บอกเลยว่าให้มาพร้อมความสะดวกสบายที่สุดหรูหรามากๆ มีทั้งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอแสดงผลขนาดใหญ่ รวมไปถึงเบาะหนังแท้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบนำทางรวมไปถึงกล้องมองหลังที่บอกเลยว่าออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยที่ครบครันสุดๆ ช่วงล่างของคันนี้นะถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่สมดุล รวมไปถึงความสะดวกสบาย แล้วก็ความคล่องตัวในการขับขี่แต่ที่สำคัญนะคะ ใครที่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อที่ดี ตุนกะตังของเราใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้ อนุมัติไวรู้ผลภายในแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ